ดึงเข้ามากอดแล้วก็โอ้อย่างเงี้ย
แล้วเมื่อไหร่จะมีลูก
และนิ่งนะ
ไม่รู้จะทำอะไร
เมื่อไหร่จะมีลูกอะ
นี่คุณขาคุณจะ2 เดือนเอง
ไม่ใช่ขึ้นไปโอ้ ตบก้นนอนเงี้ย
อ๋อ
ไม่รู้อะไรหรือเปล่า
คุณไม่เขารู้ นิ่งๆกับตอนที่เรากำลังแบบหนูถีบจักรอันไหนดีกว่ากันอะ
ตอนนี้รู้สึกดีกว่าเยอะใช้คำนี้เลยทั้งสุขภาพของตัวเองด้วยแล้วก็กับความรู้สึกที่เอ้ยชีวิตฉันวันวันหนึ่งมันเริ่มมีอะไรที่คิดจะทำ
ทำเพื่อใคร
เพื่อตัวเองทำเพื่อคนอื่นทำเพื่อครอบครัวมันเริ่มมีอะไรในหัวแล้วมันรู้สึก happy จังเลย
มัน enjoy life นะและตกลงจากที่อยู่คนเดียวแล้วอยู่ๆมาอยู่ครอบครัวคุณวีก็เป็นครอบครัวใหญ่ใช่ไหม
ครับครับ
เห็นคำว่าครอบครัวหรือยัง
คือจริงๆแล้วอย่างบ้านผมมาอยู่กับครอบครัวใหญ่ๆที่มีพี่น้องที่ มีจังหวะชีวิตที่โอ้โหมีญาติเยอะมากอะเวลาเขารวม
สนุก
นั่ง
ญาติรอจังหวะชีวิตมากขึ้นค่ะ
บุ๋มเขาปรับตัวได้ดีมากเลยฮะครับคุณพ่อคุณแม่นี่เชื่อเขามาหมดแล้วฮะครับ
อ้าว
เขามีมนต์กับคุณขา
นะจัน นั่นผี
อ้าวท่องมนต์ใส่คุณพ่อคุณแม่กันแต่จริงๆเดี๋ยวนี้นะคุณพ่อคุณแม่ก็จะรักลูกสะใภ้แบบน่ารักน่ารักปรับตัวง่ายอะไรอย่าง
แต่จะไม่มีวันนี้หรอกถ้าไม่มีเพลงนี้
ถ้าไม่มีเพลงนี้และบุคคล
แล้วรอบนะฮะ
ปีมะโรงห่างกัน2 รอบ เรือเนี่ยจัดหลักสูตรนะครับ
ครับ
พัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหาร
ค่ะ
ก็เป็นรุ่นแรกเลยครับ
ครับ
ในรุ่นนี้จะมี30 คน
ค่ะ
ก็เขามีตั้ง30คนนะฮะแล้วทำไมไปพัฒนาความสัมพันธ์ของรุ่นนี้เขาเข้าล่ะครับ
นะครับ ก็คือต้องพัฒนาอยู่แล้วครับเพราะว่า
คิดยังไงครับหรือเห็นเป็นเด็กก็เลยจับเล่นตุ๊กตาจับคู่กันซะ
ใช่ ก็เขาสองคนเป็นคนน่ารักนะครับแล้วก็ทั้งรุ่นเนี่ย อีก28 คนเนี่ยเขาก็แต่งงานกันหมดแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ที่ไม่แต่งงานก็อายุเยอะ นะครับก็มีเด็กสุดที่น่ารักสุดนี่ก็มี2 คนนี้เท่านั้น
ครับแล้วก็เลย
และพี่ทั้งสองท่านมีวิธียังไงให้ทั้งสองคนเขาสนิทสนมแล้วก็รู้จักกันล่ะคะ
คือจริงๆเนี่ยจริงๆนะพี่จะบอกให้คือ
ปกติแต่ก่อนเนี่ยแรกๆเนี่ยถ้ามันรู้ตัวตอนกลางวันเนี่ยก็คือจะวิ่งเข้าห้องน้ำ
อ๋อบุ๋มมันเหรอ
ทั้งคู่อะค่ะ
มีอยู่ครั้งหนึ่ง
ทั้งคู่
มีครั้งหนึ่งเขาหลับอยู่อะ แล้วเขาก็เผลอ
ทวารทั้งเจ็ดก็เปิด
ไม่รู้เรื่องครับเรา
ไม่รู้เรื่องคนหลับไม่ผิดไม่ผิดคนหลับ
คนหลับไม่ผิด
ไม่แต่เขาหลับพอเขาปึ๊ดมาเขา
ไม่เขาเอี้ยวตัวไงช่วงพลิกตัวพอดี
พอเอียงตัวเป็นไงคุณเอียงตัวนิดนึง
ไม่คุณหนูจะไม่เสียงนั้น
เอาเสียงไงอ่ะ
มีคนไม่เสียงดีกว่าเขาไม่มีเสียงเนี่ยโหกลิ่น
เอาพายออกมาเลยดีกว่าให้มันสุดๆไปเลยคุณ
บ้านเลย ไม่แต่เขาคงแบบเขาคงตกใจรู้ตัวขึ้นมาว่าปึ๊ดขึ้นมาแล้วเขาก็
สะดุ้งสุดตัว
สะดุ้งอ่ะคือสะดุ้งว่าอุ๊ย
สะดุ้ง โหสุภาพจริงๆ
สุภาพมากไงคะคือความที่เขาสุภาพมากเขาก็ปึ๊ดออกมาเขาก็แบบ เขายังไม่ง่วงอ่ะคือเอ้ยเขายังง่วงอยู่เขายังไม่ลืมตาไงเขาเอาขามาเขี่ยดู
ภรรยาอยู่ไหม
ว่าผมอยู่
ว่าเมียเราได้ยินหรือเปล่าใช่ไหมสรุปแล้วเราอยู่ไหม
อยู่
แล้วเราทำไงก็ทำไม่
ก็เฉยๆทำไมไม่รู้เรื่อง
คุณวีก็เลยแกล้งยิ่งต้องเงียบ
อ๋อเปล่าค่ะเขาเลยแกล้งคราวนี้เขาเลยแกล้งเอาขาคือเขาจะตัวใหญ่กว่าบุ๋มไงเขาขาทับตัวบุ๋มไว้ไม่ให้บุ๋มหนี
ยิ่งหนักเลย บุ๋มล่ะต้องมีพลาดบ้างนะ
มีพลาดบ้างไหม
มีไหม
มีค่ะก็บางทีแบบคือบุ๋มจะมีเป็นมีแผลในกระเพาะอาหารใช่ไหมคะ
มันก็จะมีลมเยอะ
มันก็จะมีลมเยอะเพราะว่าแก๊สมันจะขึ้นเยอะมากเลยใช่ไหมคะมันก็จะแบบมีลมปื๊ดปื๊ดปื๊ดแบบบางทีมันอั้นไม่ไหวแล้วอะวิ่งก็ไม่ทันแล้วขยับตัวมันออกแน่ๆเลย
ค่ะ
<laughs> ก็ยอมต้องยอมปล่อยพอปล่อยเขาก็หันมาด้วยความเป็นสุภาพบุรุษเขาอะ เป็นไรมากหรือเปล่าครับลมในท้องเยอะหรือเปล่าครับ ปล่อยออกมาเลยนะครับอย่าอัดไว้อย่าอัดไว้
เอามาอีกออกมาอีกครับออกมาอีกครับ
ปล่อย เราก็ได้ใจเขารักเราหรือเปล่า เขารักเรามากขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ยังอายอยู่นะ
อายกว่าเก่าอีก
คือสุภาพบุรุษออกมาเถอะครับเป็นอะไรมากหรือเปล่าเป็นอะไรก็แค่ตด เป็นอะไรมากหรือเปล่าครับปล่อยออกมา
ปล่อยไปเถอะมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ปล่อยมาครับมีทนได้
ปล่อยมาอีก มันธรรมชาติบุ๋มไม่ต้องอาย
ไม่ คุณวีอาจจะพูดเผื่อตัวเองก็ได้จริงหรือเปล่า
ต่อไปนี้จะได้ไม่ต้องกำแพงต่างๆมันจะได้หมดไป
ไม่ต้องกัน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าในสายตาคุณวีนะคะก่อนแต่งกับหลังแต่งคุณบุ๋มเป็นยังไง
ก็ก่อนแต่งกับหลังแต่งนะฮะก็รู้สึก ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ครับก็เหมือนว่าก่อนแต่งนี่เราก็ อาจจะเจอ
ปลดปล่อยตัวตน
ฮะก็รู้สึกมีเวลาผูกพันกันมากขึ้นนะฮะ
ครับ
ก่อนแต่งอาจจะมีเวลาเจอกัน น้อยอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือเจอกันทุกวันแล้วก็รู้สึกมีความสุขมากขึ้นว่าพอกลับบ้านพอเลิกงานปุ๊บก็อยากจะรีบกลับบ้านมาหาเขาอะไรเงี้ยนะครับ
ก่อนแต่งนะครับว่าใช่หลังแต่งแล้วเป็นยังไง
ครับ ก่อนแต่งก็คิดว่าใช่นะฮะพอหลังแต่งแล้วยิ่งรู้สึกว่าใช่มากกว่าอีก
ยังคิดอยู่ไหมคะ อ๋อเหรอ
ครับที่แต่งกับผมนี่ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะเป็นแม่บ้านหรืออะไรนะฮะ
แต่คุณคาดไม่น้อยเลยนะลูก5 คนอ่ะ
ครับถ้าเรื่องของทายาทนี่ใช่ฮะแต่ว่าเรื่องของแบบว่าความเป็นแม่ศรีเรือนหรืออะไรนี่ไม่เคยคาดหวังนะฮะ
ค่ะ
นะครับก็พอเขาเข้ามาอยู่ที่บ้านแล้วเนี่ย เป็นอะไรที่ผิดคาดมากฮะ
ครับยังไงครับ
คือเขา โหหนึ่งก็เข้าครัวทำอาหารให้ทาน
ฮะทำเป็นเหรอ
ทำได้ดีมากเลยนะฮะครับ
โอ้ย
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังดูแลสามีแบบว่าพอผมจะออกไปทำงานตอนเช้าเนี่ยเขาก็มีทำพวกน้ำแปะก๊วยน้ำหล่อฮั่งก๊วยอะไรเงี้ยใส่กระติกน้ำร้อนไปให้ทานอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
มีอันนี้เห็นบอกเดี๋ยวจะเริ่มทำปิ่นโตให้ด้วยแหละ
และแล้ววันนี้นะฮะคุณปนัดดาก็ได้มีอาหารจานเด็ดมาทำให้เราในมื้อกลางวันนี้ด้วย
ทำวันนี้เลยเหรอ
แน่นอน
ไปโชว์กันนี้เห็น
เดี๋ยวจะหาว่าโม้
อ่ะไปเลยงั้นถ้างั้นอ่ะมา
ไปครับ
ดูเมน
เชิญครับเชิญเข้าครัวเลย
ูวันนี้คืออะไรคะคุณบุ๋มขา
เอาแบบง่ายๆเร็วๆก็ปลาราดพริกธรรมดา
อันนี้คือพริกแกงนะ
พริกแกงค่ะ
ค่ะ
ก็ให้น้ำมันกับพริกแกงมันผัดกันก่อนค่ะ
แต่บางทีตอนเขาทำอาหารนี่จะเอาน้ำเย็นอะไรให้เขาทาน
อ๋อไปช่วยกันนะเป็นผู้หญิงทำงานมาเยอะละ
ครับ
ปกติปลาราดพริกเนี่ยนะคะก็จะแบบจะเป็นเผ็ดๆหน่อยแต่ทีนี้เนี่ยอย่างเนื่องจากเขา
ทานเผ็ดไหมคะ
ทานไม่เผ็ดค่ะก็เลยหนูต้องผสมอย่างนี้ให้มันเป็นสีแดง
อ๋อ แล้วมันจะมีหวานหวานหน่อยเนาะอันนี้เนาะ
ใช่ให้มันเป็นหวานๆผสมกับเผ็ดๆหน่อยอะค่ะคือ
เอาจะได้ออกเหนียวเหนียวนิดนึง
ใช่ค่ะคือไม่ให้มันเผ็ดมาก เนี่ยค่ะเสร็จแล้วก็
อ๋อ
นี่ก็แต่งหน่อยอินทีเรียหน่อยฮะ
นะ อูน้ำลายสอเลยคุณดิฉันเห็นละ อุ้ยมีส้มนี่ไงเขามีวิธีใส่คุณ
เนี่ยค่ะตกแต่ง
อุ้ยตายน่ารักมากเลยอ่ะมันติดขนมแหนมมากเลยคุณ อันนี้เป็นการตกแต่งเป็นการ
ฮอทดอกทอดแต้ครับ
ค่ะ
ตกแต่งนะคุณนะมันจะเรียกความอยากได้ก็ตรงนี้แหละของเจ้าของปลา
ต้องแกะ เดี๋ยวนะคะต้องแกะให้เขาด้วย
อ๋อ
อันนี้สำคัญนะฮะ
นี่อ่ะคุณป้อนไปเดี๋ยวฉันขอชิมบ้างนะ
นี่ก็ไม่ได้คุณกิน
อ้าวเหรออร่อยไหมคะรสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไงเยี่ยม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 
เยี่ยม
อร่อยครับ
ช่วงนี้ถามหนึ่งคำถามครับนี่คือของคาวแล้วจะถามว่าอาหารเครื่องดื่มที่ทำให้ใส่กระติกไปทุกเช้านั่นเองคือน้ำแปะก๊วย
ถามเลยถามเลย แปะก๊วย
แก้วไหนเป็นแก้วฝีมือคุณบุ๋มปนัดดา
ให้ชิมเลยเพราะเมื่อกี้ของข่าวนี่
โอ้โห
ดูไหมฝีมือเที่ยงไหม
อ๋อ ชิมนะฮะ
คุณก็ชิมน้ำแปะก๊วยไปฉันก็ชิมปลาไป
อันนี้ไม่น่าใช่นะ
โอ้นี่เสร็จนี่ขอข้าวเปล่าเลยนะพวกเรา
ลองชิมนิดหน่อย
มีภาคเสียงให้ด้วยครับ
อันนี้มีสิทธิ์เดี๋ยวขอชิม
ของเขาจริง
อันสองมีสิทธิ์
แก้วที่หนึ่งนะฮะ นี่มันเหมือนชานะ
แปะก๊วยมันเค็มๆนะคุณนะ
ผมว่า เนี่ยฮะอันนี้ใช่สุดละ
คุณเปิดนี่ค่ะ
เรามาดูนะครับ สองหรือไม่แทน
หนึ่ง สอง สาม
รอดไปฮะ
นี่
รอดไป
ถ้าไม่ถูกนี่แย่นะคุณนะกลับไปไม่ได้ดื่มแน่
เพราะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยบุ๋มจะเอาเป็นกระติกใช่ไหมคะจะใส่น้ำแปะก๊วยอย่างเดียวไม่ใช่นะ
อืม
เพราะว่าที่มันมีเคล็ดลับก็คือบุ๋มจะใช้เป็นไอเหมือนดอกแก้ควย
หลอกกล้วยอ๋อดอก
ดอกแก้ควยใส่เข้าไปเพราะว่าใส่แปะก๊วยไปหน่อยเพราะว่ามันเป็นหวานหวานหน่อยแก้ควยอย่างเดียวมันไม่หวานพอที่เป็นดอกล้วนๆนะคะ
อ๋อ เอาแค่หอมๆใช่ไหมเอากลิ่นหอม
ค่ะก็เลยจะเป็นผสมกันอีกดังนั้นมันก็เลยต้องจับกลิ่นให้ได้อะค่ะ
อยากนั้นเลยรับใจไปอีกหนึ่งดวง
ช่วงครอบครัวอุ่นรักกับนมสดตราหมี
ตอนนี้คุณยายก็อายุ 70 กว่าแล้วนะคะ แต่ว่ายังแข็งแรงมากเลยล่ะค่ะ ทุกวันนี้นะคะ คุณยายก็ยังคอยดูแลมินทุกอย่างเลยนะคะ อย่างวันไหนที่มินต้องถ่ายงานแล้วก็ต้องกลับบ้านดึกเนี่ย คุณยายก็จะทำอาหารไว้รอมินกลับบ้านค่ะ พอกลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ยได้เห็นหน้าคุณยายได้ทานอาหารฝีมือคุณยายที่เหนื่อยมาทั้งวันเนี่ยก็หายหมดเลยล่ะค่ะ มินก็อยากตอบแทนนะคะที่คุณยายดูแลมินมาตลอด วันนี้เนี่ยมินก็เลยแอบเซอร์ไพรส์ด้วยการร้อยพวงมาลัยมาให้คุณยายค่ะ มินตั้งใจร้อยเองสุดฝีมือเลยนะคะ คุณยายเห็นแล้วเนี่ยจะต้องชื่นใจแน่ๆเลยล่ะค่ะ
นมสดตราหมีเพื่อคนที่คุณรักและตัวคุณเอง
คนยุคนี้โชคดีที่ยูนีฟคัดสิ่งที่ดีมาให้แล้ว น้ำผักผลไม้รวมยูนีฟยิ่งดื่มยิ่งดีกับตัวคุณ
เคยมั่นใจว่าแชมพูที่ใช้ดีอยู่แล้ว รังแค
แผ่นทดสอบรังแคที่ American Testing Center ของ P&G เลือกใช้ Head and Shoulders ขจัดเฉพาะรังแคที่มองเห็นได้ 100%แม้แต่เศษที่เล็กที่สุด
แล้วแชมพูของคุณล่ะทำได้หรือเปล่า
เปลี่ยนมาใช้ Head and Shoulders และพิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
อาหารที่ดีที่สุดสำหรับสุนัขก็คืออาหารสุนัข เพราะเขาต้องการสารอาหารต่างจากเรา เพชรดีกรีมีสารอาหารครบถ้วนและสมดุลพร้อมวิตามินอ e และโอเมก้า 6 เพื่อสุขภาพที่ดีของสุนัขที่เรารัก เพชรดีกรี
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว พึ่งได้
จากผู้สร้าง X-Men และ Daredevil เปิดฉากการต่อสู้ครั้งใหม่ของยอดมือสังหารสาวสุดอันตราย อิเล็กตราศูนย์สังหาร วันนี้ในรูปแบบ VCD และ DVD 2 เวอร์ชันจาก CVD International
ทั้งดมทั้งดูดในขวดเดียว โออิชิกรีนทีเกนไมรสข้าวญี่ปุ่น หอมอร่อย และจะวางไม่ลง
โนเกีย 6681 เปิดรับความบันเทิงรูปแบบใหม่
เคยมีคนมาเสนอเงินให้แบบไปอยู่กับเขาอะไรมีไหมฮะ คือเข้ามายังไงคือเขาเดินเข้ามาเลย
มีทั้งมาทั้งทางอีเมลทั้งทางจดหมายมีทั้งเดินขึ้นมาถามเลยก็มีครับ
คุณเอสเท่าไหร่นะ
ไม่ครับเขาจะถามเลยว่าจะเอาเท่าไหร่ครับ
พบภาพยนตร์จีนชุดใหม่ใน 2 ช่วงเวลา ตำนานรักดอกเหมย พาคุณสัมผัสทุกห้วงอารมณ์รักที่กลั่นกรองจากหัวใจ ในดวงใจในม่านหิมะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 14:15 น.เริ่ม 14 มิถุนายน และหนังดังแดนมังกรพาคุณสัมผัสความสวยโหดดุของหน่วยพิฆาตนางฟ้า ทุกคืนวันเสาร์และอาทิตย์ 23:05 น.อย่าพลาดความบันเทิง 2 ช่วงเวลา 2 อารมณ์ทางช่อง 3
ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย ฮักกี้เพื่อผิวสุขภาพดี หนูน้อยมีความสุข เดอะมอลล์อาณาจักรแห่งความสุขทุกครอบครัว
เมื่อกี้คุณบุ๋มก็บอกว่านี่เหมือนเกมโชว์เลยค่ะพี่ เพราะว่าต่อจากนี้ไปเราเล่นเกมล้วนๆเลย
ใช่แล้วเมื่อกี้ทอล์กไปแล้ว
ละ ใช่ค่ะ เรามีใจอีก3ดวงอย่างที่บอกเมื่อสักครู่
ครับจะเอา
เราเอาของแปลกปลอมไปซ่อนไว้ในบ้าน
3 อย่างวันนี้โชคดีเราไปเปิดเรือนหอเขาครับ
เลยส่งไกด์ผีไป
ผีจริงๆ
<laughs> คุณแหม่มวิชุดาปินดัมไปถึงบ้านคุณแล้วค่ะ อันนี้บ้านของผี
มันก็ธงลาวเนี่ย
ธงราวในสนามหญ้า
ในสนามหญ้าหน้าบ้านสอง
ครับ อันที่สองรู้สึกจะเป็นอะไรที่คล้ายๆกล่องซีดีอะไรสักอย่างหนึ่งจะเป็นรูปอย่างเงี้ยตั้งอยู่บนโต๊ะอาหารนะฮะ
บนโต๊ะอาหารนะคะสาม
ครับบนโต๊ะอาหารนะฮะ อันที่สามไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบคล้ายๆเป็นเสื่อหรือเป็นผ้าอะไรสักอย่างที่วางอยู่บนโซฟา
งั้นเราไปดูดีกว่าค่ะ
เล่มนี้แหม่มแฉเองค่ะชีวิตหลังแต่งงานของนางงามปนัดดา สุดๆค่ะมีวางแล้วทุกแผงนะคะไปหาซื้อได้ค่ะ รู้แล้วค่ะว่ารักติดธงเชิดชูภรรยารอบบ้านขนาดนี้จะให้อิจฉาไปถึงไหนคะ อุ้ยเพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าหน้าหวานๆแบบนี้แอบโหดเหมือนกันดูสิคะโซ่แส้กุญแจมือมีครบหมดเลยคุณวีระวังตัวไว้ให้ดีนะคะ
แม่นนะ
น่าแหละให้ดูว่าขี้หึงนักก็เลยมีโซ่แทรกกุญแจมือมันซะเลยก็แปลว่าถูกไปทั้ง3ข้อค่ะได้ใจเพิ่มอีก3ดวงเป็น5ดวง
สนับสนุนโดยสดใสแข็งแรงมีชีวิตชีวาโฟร์โมสเตรียมพร้อมกับชีวิต บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนิชชินคัพนูเดิล
หรือเปล่า1 2 3เป็นหลังคานะคะเพราะฉะนั้นหาหลังคาอีกด้านหนึ่ง
ช่วยเจอครับ
เอา double A ครับ
1 2 3เป็นหลังคา อย่างนี้ได้ไปแล้วคือ 10,000 บาทค่ะอ้าวคู่ต่อไปแผ่นป้ายไหนคะ
แพนทีนค่ะ
1 2 3ใจสลายอ่ะ คุณยุรนันท์มันมีโฟร์โมสกับโฟร์โมสนะได้ตั้ง20,000แน่
เอาแถมหนึ่งคู่แถมหนึ่งคู่
KFC ก็ได้ครับ
1 2 3ค่ะ
โออิชิครับโออิชิ
มาดูกันว่าโฟร์โมสอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ อ้าวไม่เป็นไรค่ะรับไป 20,000 บาทค่ะ เชิญคุณบุ๋มและคุณวีตรงนี้เลยค่ะ ที่ขอบคุณคุณบุ๋มและคุณวีค่ะ ขอบคุณค่ะ พบกับหลังคาเดียวกันได้นะคะทุกวันอาทิตย์เที่ยงค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้